คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดในเวลานี้คือคำว่าอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันแล้วก็ สองไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานส่วนตัวของคุณนะคะ เป็นคนน่ารัก สดใส มีเสน่ห์นะคะ พลังงานของคนที่มีเสน่ห์เนาะ ทั้ง The High Priestess แล้วก็ The Lover นะคะ แต่ว่าในหัวใจของคุณ พลังงานของความหวั่นไหว ความแปรปรวนนะคะ ความไม่แน่ใจ ความสับสน ขึ้นมาเยอะมากนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เป็นความเหงา เป็นความเศร้า เป็นความคิดถึง เป็นการนึกถึงเนาะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ รวนเร แปรปรวน สับสน ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง อยู่ในช่วงของตัวเลือกทางเลือกที่ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ The Lover ก็มีสถานการณ์เข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ เก้าเหรียญนะคะ หากว่าตอนนี้คบใครอยู่สถานะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานของเก้าเหรียญเนาะ อยู่กับตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นคนโสดสนิทนะคะ โสดมีคนในใจ โสดคิดถึงใคร โสดรอคอยใครนะคะ พลังงานของสองไม้ก็เป็นการรอคอย การเฝ้าคอย รอคอยโอกาสนะคะ รอคอยสิ่งที่คาดหวังในอนาคต รอคอยคนไกลนั่นเอง พลังงานของคุณมีเกณฑ์ว่าจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ห่างไกลกันด้วย ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้คุยกันด้วยนะคะ แล้วก็สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจน บางคู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถึงความเป็นแฟน ถึงความเป็นคนรัก แต่ว่าบางคู่ที่เป็นคนรักกันแล้ว ความไม่ชัดเจนก็คืออนาคตที่มีร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เรามาดูพลังงานของคนที่มีคำพูดอยากบอกกับคุณนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอเจ้าของคำพูดนั้นหน่อยนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Star พลังงานของคนราศีกุมนะคะ แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ ห้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะ พลังงานของตัวเขาเองก็ค่อนข้างชัดนะคะว่าเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นกันกับคุณนั่นเอง สองดาบนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ปิดกั้นการติดต่อสื่อสาร ปิดกั้นความรู้สึกจากกันนะคะ แฮงแมนก็คือคาราคาซังกันอยู่ ไม่ได้เลิก แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจถึงอนาคตที่จะให้เป็นไป ห้าเหรียญนะคะ มีความขัดสน อาจจะขัดสนด้านการเงินนะคะ หรือว่าหากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ไม่ smooth ไม่ราบรื่น มีปัญหามีการติดขัด The Star เป็นความสันโดษนะคะ เป็นการอยู่กับตัวเอง ทบทวนถามใจตัวเองให้เวลาคุณด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความหวัง มีแสงดาวในความคิดในความรู้สึกนะคะ ยังคงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็ คิดว่าอนาคตยังมีความหวังนะคะ ความสดใสของอนาคตน่าจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วนะคะ แล้วก็ หนึ่งถ้วยนะคะ ยังคงเป็นความผูกพันที่มีระหว่างคุณแล้วก็เขา พลังงานของเขามีหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นความผูกพันที่มีอยู่ในใจ พลังงานของคุณมีสี่ถ้วยนะคะ เป็นความคิดถึง เป็นความนึกถึง ความรู้สึกที่ยังไม่ลืมกันนะคะ ของเขามีสองดาบนะคะ เป็นการปิดกั้นของคุณมี The High Priestess ความลังเลสับสนสองจิตสองใจก็คือต่างคนต่างสับสนนะคะ สับสนทั้งคู่เนาะ แล้วก็ของเขามี The Star เป็นความสันโดษ เป็นการอยู่คนเดียว ของคุณมีเก้าเหรียญก็เป็นคนโสด โสดมีคนในใจนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันและกันเนาะ มีคนที่อยู่ในใจนะคะ ของเขาก็เป็นคาราคาซังกับคนที่อยู่ในใจ ยังลืมไม่ได้ ยังตัดใจไม่ได้เหมือนกัน คุณมีการรอคอยนะคะ เขาก็มีการเฝ้ารอนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา มีเกณฑ์ว่าคนที่อยากบอกอะไรกับคุณก็คือคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณมีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าคำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดในเวลานี้เป็นคำว่าอะไรนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาหน่อยหรือว่าเปิดคำพูดของเขาหน่อยนะคะ The Lover นะคะ ต่างคนต่างมี The Lover พลังงานของ The Lover ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นความสับสนหรือว่าความรักที่ยังคงมีอยู่ในใจนะคะ มีกรรมเทพตรงนี้นะคะ ที่ยังคงเล็งสอนรักนะคะ มาหาคนคนเดิมนะคะ ยังคงรักกันอยู่ แม้ว่าจะมีสถานการณ์เข้ามานะคะ ให้ลังเลให้สับสน แต่ว่า คนที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ก็ยังเป็นคนคนเดิม พลังงาน The Lover ในใจเขานะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ ก็คือคนที่ตกหลุมรักกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจนะคะ มีช่องว่าง มีความห่างระหว่างกัน แต่ว่าจุดหมายปลายทางก็คือการกลับมาจับมือกันนะคะ กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ สามไม้นะคะ การเฝ้าคอย การรอคอย สิ่งที่จะทำนะคะ แผนการในอนาคตเนาะ พลังงานของเขาเหมือนเขารู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปคืออะไร เขาชี้ไม้ไปข้างหน้าแล้วนะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เขาจะทำคืออะไรเนาะ สามดาบนะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจนะคะ The Tower นะคะ การจบสิ้น การแตกสลาย ความเศร้า ความทุกข์นะคะ สิ่งที่มีอยู่ในใจ ความทุกข์ที่มีอยู่ในใจเขานะคะ มีทั้งสามดาบแล้วก็ The Tower ความห่างไกลกันไม่เข้าใจทรมานหัวใจเขาไม่ต่างกันนะคะ หกดาบนะคะ พลังงานของไพ่ดาบเป็นไพ่ของปัญหาอุปสรรคเนาะ ตอนนี้เขาหักดาบหรือว่าหักปัญหาอุปสรรคที่มีในใจเขาไปแล้วสี่นะคะ เหลือแค่สองเนาะ แล้วก็กำลังจะเดินไปหาขึ้นบันไดไปนะคะ แล้วก็ที่หัวเขามี infinity นั่นคือเขาหาทางออกได้แล้ว เขากำลังจะเดินไปหาทางออก The Tower นะคะ นอกจากเป็นความเจ็บปวดเสียใจจนถึงที่สุดแล้ว หมายถึงการจบสิ้นได้ด้วยนะคะ จบสิ้นสิ่งที่ไม่เข้าใจ จบสิ้นความเจ็บปวดเสียใจนะคะ แล้วก็อาจจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง The Chariot นะคะ การเดินทาง การแก้ไขปัญหานะคะ หากพบเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคก็คือพร้อมพุ่งชน พร้อมแก้ไขนะคะ พลังงานของคนที่มีอะไรอยากบอกกับคุณเนาะ พลังงานของเขาชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ มีความไม่เข้าใจกับคุณในตอนนี้ คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาหาคุณเลยนะคะ เขาอยากจบสิ้นความเจ็บปวด เขาอยากจบสิ้น สิ่งที่ทำให้เสียใจผิดหวังกันทั้งคุณแล้วก็เขา อยากมาเคลียร์ อยากมาแก้ไขปัญหา จบสิ้นปัญหานะคะ พลังงานของความเจ็บปวด ความท้อแท้ ความเสียใจนะคะ แล้วก็หกดาบเนาะ หกดาบใบนี้เหมือนกับเดินออกไปหาทางออก แล้วทางออกที่เขาจะเลือกก็คือการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ สามไม้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำตั้งหน้าตั้งตารอคอย หรือว่าแผนการที่เขาจะทำแน่ๆนะคะ ชี้ตรงมาหา The Lover นะคะ คุณก็มี The Lover เนาะ แต่ว่าพลังงาน The Lover ของเขาเป็นการแก้ไขปัญหานะคะ ไม่สองจิตสองใจ ไม่สับสน ไม่แปรปรวน หรือว่าไม่ลังเลแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางก็คือการกลับมารักกัน การกลับมาจับมือกันและกันนั่นเอง คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดในเวลานี้นะคะ เขาอยากแก้ไข เขาอยากปรับปรุงนะคะ เขาอยากปรับความสัมพันธ์ หากว่าก่อนหน้านี้ไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจหรือว่าทำร้ายหัวใจคุณ เขาอยากจะปรับปรุง เขาอยากจะแก้ไข เขาอยากจะทำให้ชัดเจน เขาอยากจะทำให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ